ปิ้งไก่ตำคุ้งครับพี่น้องมันเว้ย เฮียพี่น้องตัวงามครับปิ้งไข่ปิ้งไข่พะนะ <laughs> ไก่แม่ไข่พี่น้องเลย
เฮ็ดกลางบักถั่วมันคือข้าวติดมือบ่าวปุ้ย
เฮ้ย
หือ
สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่เกินหอดสู้ผู้สุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องครับบัดนี้ครับปิ้งไก่ตำคุ้งครับพี่น้องมันเว้ย เฮียพี่น้องตัวงามครับปิ้งไข่ปิ้งไข่พะนะ <laughs> ไก่แม่ไข่พี่น้องเลย มามาแซ่บๆกันครับวันนี้ตำหุ้งตำเองนะพี่น้องครับตำเองไก่กับย่างเองครับพี่น้อง มาแซ่บๆกันครับเอาของเขาไปยังว่างไว้กินผู้เดียวหมดบัดนี้
ข้าวติดมือ
โอ้ ไปเห็ดข้างท่วงก็มาพี่น้องเลย มาครับยกแรกแหกมันครับสีมันลืมตื่มตำเข้ามาพี่น้องเลยตำหุ้งตำหุ้ง
เฮ็ดกลางบัก เฮ็ดกลางบักถั่วมันคือข้าวติดมือบ่าวปุ้ย
เฮ้ย อือหือ
เอาไม้เสียบไปก่อน ได้ละคุณ
โอ้ย แซ่บครับพี่น้องเลย
แซ่บอยู่ติ มันคือบียากแท้ปุ้ย
เอาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
โอ้ยไก่ ไข่อีหลีตัวนี้
แมน บีไหมอยากกินดากันบ่เอาขาออกก่อนดีขว
เอาไปสับดีบ่
โอ้ยประสาทเราสีกิน เนี่ยเอา บึ๊บ
อยากได้ตาอยากได้ดาก
บึ๊บ บึ๊บดาคนดาไก่ บึ๊บเนี่ย
เอาไปยังดากคน
บึ๊บ
ไปยังได้ดาก
โอ้ มาพี่น้องครับมุนได้ปล่อยได้มากป่ะเนี่ย <laughs> ดียากเลย ต้มหุ้งแซ่บๆ อือหือ อือหือ ผมซื้อไก่แม่ไข่พี่น้องเลย
มัน บ่มันหยาบ
เจ้าเจ้าครับ คือฝนให้ตกนั่นล่ะ
อืม แดดคักคัก
มา
ไปเฮ็ดข้างบักถั่วทั้งข่อยร้อน ขนาดบ่ทันสวยปานใด
แดดฝน
จะมาออกร้อนขาแล้วแวบ ให้ผาพระจันทร์ มาขาแก่เนี่ย
มีขาว่าน้ำเขาเลย
ขาอ่อนข่อยบ่ได้เห็นข่อยมาง่ายดอก มันบ่มี แก่หมด อืม เขียเฮากรอบกรอบ
กินไว้หรอก
ปิ้งไก่ ดูทวนทวนมั่ง
ขอบคุณน้ำหน่อย เคยไหมใคร
เยอะดักเลยนะ
อืม
อืม หิวข้าวหลายพี่น้อง
ยังเสียขางบักทั่ว
ว่ามัน ว่ามันเอาใส่ปากผู้อื่น
มันก็ไปหายาหัวเขาก็มา มาบ้านไปเก็บเฮ็ดลาพี่น้อง ก็เลยให้หยาให้หยาหัวครับ
เราสู้กันฟังมันมัน
เราทุกคนฟัง
สิว่าเรามีแต่หน้าที่กินค่ะ
โอ้หลายอย่างพี่น้อง
เราก็มีอยากอย่างอื่นอยู่จ้ะ
งาม
ยามกินก็จั่งกิน สารน้ำมัน
ปิ้งไก่ครับ พวกเอา
ตวนๆอยู่
โอ้ผ่านโชกมวยพี่น้องไอ้เอาปาก ตะมุงกระแสบไก่ขามัน อืมผักเนี่ย เอาคือควนไปไกลครับ
หือ อิหยัง
คือควนไปไกลครับ
อ๋อมันล่มเนาะ มาทางอื่น
ไม่ได้หมอกเลยพี่น้องควนไฟ กับบ่แม่นเอฟเฟกต์ครับของจริงครับ เท่านี้แสบตาแล้วพี่น้อง
ในบรรยากาศแต่เปะ
อืม
แบบขึ้นไป มีควันไฟ
อืม
อดเอา จั่งซี้ได้แต่พ่อแต่แม่พา กินก็ได้
อ้าว กินข้าวเตาพี่น้อง เอาหนาวฝนตกลิ้นนะกี่
อืมจืดๆหึ่มๆเนาะ
ฮะ กินในถุงให้ตรงหน้า
อืม
จืดอยู่ยากเลยพี่น้อง
อืม
โอ้โห
จูไฟเขา
มา
บ่เบิ่ง อัน แมงงอดอยู่นำโดนไฟโดนฟืน ไฟเอาบัดนี้ เด้อ เทิงฝนตกเทิง หนาวบัด
ขี้ตมแปดขึ้นมาแต่ดำหน้า ปวดไทยขึ้นใหม่ๆมาดังไฟฝิง
บ่อยากลงหันดำนาเดะเนาะ
มา
บ่ลงก็บ่ได้มันเป็นลูกไผ่เพิ่น
อืม
บอกยังไงขึ้นมาแหน่ เข้าบ้านก่อนปู่ก็บ่ได้ ว่าสิว่าลูกไผขี้คร้าน ลูกไผบ่ได้เห็นหน้าเที่ยแหม ให้เฮ็ดอยู่แต่บ่ข้อยบ่เฮ็ดแหม
อืมผ่าน
ข้อยเป็นคนหาแนวกินแหม
โอเค
แม่น
มันข้าน
คือ อั่น พ่อแม่กับเอื้อยจั่งซี้ สิเฮ็ดเวียก เจ้าของมันก็สิหาป่องออกไปหาแนวอยู่แนวกินไป เลาก็บ่หลาย ว่าไปก็ได้
วางได้ว่าบอกก็บ่เฮ็ดเนาะ
บ่ได้ไปทะเลถลายเดะ ข้อยไปหาแนวมาให้อยู่ให้กิน มาแต่ยอดโลด ไปโลด แต่กี้นอนนาไผก็บ่ได้สนแหม
อืมก็พอได้ไหมสิได้ก็บ่ได้เป็นเด็กน้อย
แม่น
ว่ามันบ่รู้จักบ่รู้เรื่องหรอกมันเป็นเด็กน้อย
คนเราก็ถมให้แล้วล่ะ คนแยะ
อืม
ก็ถมอยู่ บัดรุ่นเพิ่นก็ให้หาแหม มันบ่เป็นหยัง
โอ้มันอีหลีพี่น้องเนาะนี่มาแดดคักแดดเนี่ยแดดฝนเมื่อกี้ฟ้าตั้งเขามาความง่ายพี่น้องเอ้ยมื้อแลงตกแท้อ้าวกี่ฟ้าต่ำๆ
อืมพี่น้องบ่เห็น เอาข้าวเหนียวมาหน่อย
มาแล้ว
มาแล้ว อืม อืม เห็นบ่
เอ้ย
ขาบเด็กเขาแล่นแล้ว แล่นขาเดียว
อันตัวมันขาขาดนะอืมคือได้กินน้ำข้น
ไปสอนมันนี่ คิดว่าเราเลี้ยงมันปะ แสดงว่านกเอี้ยงตัวนี้รู้จักกตัญญูรู้คุณเดะนี่
อืม
รู้คุณคนเลย นกเอี้ยงตัวนี้ ช่วยชีวิตเที่ยเดียวมาอยู่นำเลยแหม
ซอย ของน้ำรวดพี่น้อง
มันสิรู้คุณแหม รู้ว่าเรา อั่น ช่วยมัน มันมาอยู่นำเลยให้เราเลี้ยง
อืม บุญคุณโคตรให้มันไปเป็นปลาให้คนนะ
มันล้างมาผลาญติ มันเป็นหยังเหรอ ข้าวส่ำนี้หนึ่ง เอาให้กินได้ บ่มีก็บ่ได้กินพู้นล่ะ บ่มีแล้วแหมพู้นน่ะ ข้าวเต็มถุงอยู่
อืม
มันดีอีหลีว่ะ ตำบักหุ่งก็แซ่บ
หุ่งคือกรอบดีเสียบุ มันมีตัวฮอลแลนด์บ่นี่เพิ่นว่าเดียว ฮอลแลนด์ลาวไปมาตายแล้วพี่น้องเอ้ย เหี่ยวมาแล้วตัวน้องลาวไปถ่วงลาวดูเลย
ตำบักหุ่งไก่แหละ
เอาจังไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพ่อแม่สู่ทุกคนครับเปิดเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องพ่อพี่พี่น้องครับกินข้าวยังไม่ยำขึ้นครับเอาครับคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีครับสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์และแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ